ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์นะคะ กล่าวว่าที่ผ่านมากกต.ไม่เคยเรียกตนไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือเรียกไปสอบสวน แต่ทราบมาว่าทางกกต.มีข้อมูลครบถ้วนแล้ว ส่วนจะรับรองวันนี้หรือไม่นั้นตนไม่อยากกดดัน โดยขอรอฟังผลจากกกต.ก่อน แต่บอกว่ากกต.จะให้ความยุติธรรมกับตน เพราะไม่ได้ทำอะไรผิด ส่วนคำสัมภาษณ์ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเรื่องความปรองดองนั้น ตนยืนยันว่าสิ่งใดที่ทำให้เกิดความปรองดองได้ก็จะทำค่ะ
ผลกกตอีกทีดีกว่าค่ะ แต่ว่าก็เชื่อมั่นว่าจะได้รับความยุติธรรมค่ะ
จนถึงขณะนี้ทางกกตได้มีการร้องขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าขอให้คุณยิ่งลักษณ์ไปให้ถ้อยคำอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ ก็คงต้องรอผลอย่างเดียวเลยมั้งคะ เพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยทางกกตมีข้อมูลครบอยู่แล้วค่ะ
มั่นใจว่ากกตจะให้การรับรองหรือไม่รับรองภายในวันนี้เลยไหมคะ
ก็ยังไม่อยากกดดันนะคะ ก็รอผลดีกว่าค่ะค่ะ ไม่อะค่ะ เพราะเชื่อมั่น ในสิ่งที่เราทำว่าไม่น่าจะมีประเด็นอะไรค่ะ
โดยนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นจะรอลุ้นผลการรับรองสสอยู่ที่ที่ทำการพรรคนะครับ และทันทีที่ประกาศรับรอง ก็จะเดินทางไปรับใบรับรองก่อนที่จะไปเข้าแสดงตนที่รัฐสภาครับ ด้านนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ผู้สมัครสสเขต1จังหวัดนครนายกที่แพ้การเลือกตั้งเพียง100 กว่าคะแนน วันนี้เดินทางมาที่กกต.ครับ เพื่อขอให้ระงับการรับรองผลการเลือกตั้งในเขตนี้ไปก่อน เนื่องจากอยู่ระหว่างการร้องขอต่อศาลอาญาให้มีการนับคะแนนใหม่ หลังพบว่ามีบัตรเกิน และมีการแก้ไขเอกสารการรายงานการนับคะแนน โดยนายชาญชัยได้นำหลักฐานมามอบให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วย